สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสไลม์ที่ทำเองนะคะ สูตรมะตะบะนะคะ ฟินนิดนึงนะโนสารอันตรายนะคะ ทั้งสิ้นเลย แต่ว่าเราจะทำนะคะ คือตาหมดทำให้นะ เนื้อก็ดีนิดหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยวจะออกมาเล่นให้ดู เนื้อก็จะแบบ เริ่ม อันนี้เพิ่งทำได้เรือนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ไม่มีเวลาลงนะคะ ลงอันอื่นก่อน มันมีหลายเคสมาก กว่าจะมันจะดาวน์โหลดนะคะ มันนาน น้องเมฆ
จ้า ไอ้ก็คิดว่ามันเป็นแค่เจ็ดในโยตักกิน
ถ้าเห็นถุงอะไรนี้ไหมคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เป็นสกุชชี่ที่เราจะมาแจกนะ เราลงมาแล้วนะคะ แต่ไม่มีคนเล่นเลย คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นหรือเปล่านะคะ แต่ เวลาเราลง อะไร เราทุ่มสุดๆนะคะ โดยเฉพาะพวกสลามซูชิแหละ ทุ่งมาก
เราจะกลับที่นั่น
สลามนี่เราจะไม่ซื้อของใครนะคะ เราจะทำเอง ซึ่งไม่เหลวแน่นอน รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนื้อจะเป็นนะ มาตาบะนะคะเราทำเอง ต่อไปก็จะมาดูซูชิกันเลย ค่ะก็จะอยู่ในนี้เลย มีสามรางวัลเท่านั้นนะคะ ค่ะ ก็จะเริ่มจากรางวัลที่สามให้ดูนะ คือคิตตี้นะคะ คิตตี้ฮัลโหล คิตตี้ฮัลโหลคิตตี้นิ่มๆนะคะ ไม่ slow เดี๋ยวจะใส่ถุงให้นะ ลำดับที่สองไปดู ค่ะ คืออันนี้นะคะตอน โรนิดหนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะคือ แพนด้าบันค่ะ โลมากนี้มีแค่อันเดียวนะ ไม่เชื่อดู
ไปต่อ
อันนี้ที่สองที่ slow ที่สุดนะมีลำดับที่สองนะ อันนี้ slow มีแปดชิ้นอะ ลำดับที่สอง slow มากนะคะ
นิ่มไม่รีบปะคะ
เดี๋ยวให้ดูลำลำดับที่หนึ่งนะคะ คืออันนี้เลย คืออะไรไม่รู้ slow มาก แต่ของไม่แต่งนะ อันนี้ชอบมากเลย
ว้าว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 
จะแจกแพนด้าบันหรือเป็นบันดีคะ มีให้เลือกนะ ขอไม่บีบ อันนี้โคตร slow เลย ให้บีบพันให้บีบบันให้ แพนด้าบันให้อย่างเดียวนะ ให้ดูอย่างเดียวแต่บันขอไม่บีบนะคะเพราะมันสโลว์มาก จะลองบีบเล่นข้างล่างนะ โอ้ กว่าจะสโลว์นี่สโลว์แบบได้นานมาก แพนด้าบันก็สโลว์นะคะแล้วแต่นะคะเลือกเลยว่าจะเอาอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี้นะคะกติกากดไลค์ทุกคลิป กด subscribe แล้วด้วย แล้วก็ไป add ไอ ดี ไลน์เราเลยนะ แล้วก็บอกชื่ออายุในไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เราคือ M A I ยี่สิบสองศูนย์เก้าสี่แปดนะคะเราอายุสิบปี
วางสกรรม วางนะครับ
ค่ะ รางลำดับเอ่อรางวัลชมเชยนะคะเราก็จะแจก
น้ำมันเพชร
สลาม จุดมัตตบะเนี่ยแหละนะ ก็ที่เราเล่นอยู่เนี่ยจะเดี๋ยวเราจะทำให้นะพร้อมสกุชชี่มาตรฐานที่น้องไม่เคยทำนะ อาจจะไม่ค่อยสวย
มันอยู่เนี้ย
น้องไม่เคยทำเอง
หนูทำเองครับ
มา
อยากเจออยู่ในกระเป๋า
ค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะน้องเมฆมานี่
หาตุ๊กแกค่ะ